ไข่มุกหยาดพิสุทธิ์แห่งท้องทะเล ในความลึกเงียบของท้องทะเลซุกซ่อนบางสิ่งที่เปล่งประกายดุจดาวบนฟ้า ไข่มุก อัญมณีที่ไม่ได้ถูกเจียระไนแต่ธรรมชาติบรรจงสร้างมันขึ้นด้วยเวลาความบังเอิญและความลับที่ยังคงสะกดผู้คนมาหลายพันปี ไข่มุกคืออะไร ไข่มุกไม่ได้กำเนิดจากหินหรือแร่แต่มาจากสิ่งมีชีวิต มันคือผลลัพธ์ของการป้องกันตัวของหอยสองฝา เมื่อสิ่งแปลกปลอมเช่นเม็ดทรายหรือพยาธิเล็กๆเข้าไปในเปลือกหอยร่างกายของมันจะค่อยๆหลั่ง ชั้นมุกหรือเนเคอร์ห่อหุ้มสิ่งนั้นไว้ชั้นแล้วชั้นเล่าจนกลายเป็นไข่มุก ตำนานและความเชื่อจากทั่วโลก ในตำนานเปอร์เซียเชื่อว่าไข่มุกเกิดจากน้ำตาของเทพธิดา ในญี่ปุ่นเล่าว่าไข่มุกคือน้ำตาของเงือกและนางไม้ ในตะวันตกสมัยโรมันโบราณเชื่อว่าไข่มุกคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และอำนาจ สำหรับจีนไข่มุกคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีและพลังชีวิต ในศาสนาอิสลามมีการกล่าวถึงไข่มุกในสวรรค์ที่เป็นรางวัลแด่ผู้มีศรัทธา ไข่มุกกับอำนาจและฐานะ ไข่มุกเคยเป็นสมบัติล้ำค่าที่มีมูลค่าสูงกว่าทองคำโดยเฉพาะไข่มุกธรรมชาติในยุคก่อนการเพาะเลี้ยง ราชินีคลีโอพัตราแห่งอียิปต์เคยดื่มไข่มุกลายในน้ำส้มสายชูเพื่อแสดงความมั่งคั่ง ในราชสำนักจีนญี่ปุ่นและยุโรปไข่มุกประดับอยู่บนมงกุฎเครื่องแต่งกายและของใช้ของจักรพรรดิ การเพาะเลี้ยงไข่มุก ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ไข่มุกกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้มากขึ้นด้วยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงจากญี่ปุ่นโดยโคคิชิมิคิโมโตะผู้พัฒนาไข่มุกน้ำเค็มคุณภาพสูง ทุกวันนี้ฟาร์มไข่มุกกระจายอยู่ทั่วโลกตั้งแต่ญี่ปุ่นจีนไปจนถึงออสเตรเลียและตะวันออกกลาง ทำไมไข่มุกยังมีค่าในปัจจุบัน แม้ไข่มุกจะไม่ใช่ของหายากเท่าสมัยก่อนแต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความงามความสง่างามและเวลา ไข่มุกแท้ทุกเม็ดใช้เวลาสร้างหลายปีไม่สามารถเร่งด้วยเครื่องจักรมันคือของขวัญจากธรรมชาติ และในโลกที่ทุกอย่างเร็วขึ้น ไข่มุกคือเครื่องเตือนใจว่าความงามแท้ต้องใช้เวลา จากน้ำตาของเทพธิดาสู่เครื่องประดับของจักรพรรดิ จากหยาดของหอยเล็กๆใต้ทะเลสู่ของขวัญแห่งความรักและความสง่างาม ไข่มุกไม่ใช่แค่อัญมณีแต่คือเรื่องราวของธรรมชาติมนุษย์และกาลเวลา